วันนี้พี่อุ้ยก็จะพามาดู Isuzu Spark เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า ผ่อน เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นนะครับ โคตรหล่อ สภาพกริบเลย เพจน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มไม่มีขยับเลย ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่อุ้ยก็จะพามาดู Isuzu Spark เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า โคตรหล่อ คันนี้ต้องบอกว่าหล่อจริงนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นนะครับ ใครเป็น สาย Isuzu Spark นะครับ ตัว All New นะครับ ลองดูได้เลย โอ้โห ดูภายใน รถปี หนึ่งห้า นะครับ อันนี้ปี สองสอง รถ เจ็ด ปีเพื่อนๆ ดูดิ สภาพกริบเลย ไม่ว่าจะเป็นเพจน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มไม่มีขยับเลยนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นเหรอ นี่เลย ปี หนึ่งห้า รถ เจ็ด ปี ราชประดิษฐ์ถ่ายของเหลวให้แบบนี้เพื่อนๆ ดูดิ เห็นไหมโอ้โห มันจะใสอะไรขนาดนั้นนะ เพื่อนๆลองดูนะครับ เราทำให้แบบนี้ทุกคัน นะครับ ตั้งแต่ รถทุกปีนะครับ เราจัดทำให้แบบนี้หมด ใครกำลังอยากได้รถตอนเดียวนะครับ ลองเข้ามาดูได้ที่ราชประดิษฐ์ออโต้นะครับ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี ถนนนิมิตรใหม่ ผ่อน เจ็ดพัน กว่า สบายสบายเบาๆนะครับ ได้อะไรบ้างเพื่อนๆดูดิ ได้หลังคาใหม่สูงสองเมตรสิบนะครับ ภายในเป็นโครงสร้างอย่างหนา แล้วก็บุไม่อัดเต็มพิกัดเลย ได้ล้อแม็กคู่หน้าเป็นล้อแม็กเวล แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ ยางเนี่ยปีสองสองเลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยพี่อุ้ยก็ใส่เป็น ยางมิชลินให้เหมือนกันนะครับ ยางมิชลิน สัปดาห์ที่ สิบสาม ปีสองสอง เพื่อนๆครับ กระทะเป็นกระทะผ่า กระทะใหม่ป้ายแดง ยางใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะครับ ไม่พอนะครับ ด้านในเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ยังติดกระจกไฟฟ้าให้เพื่อนๆอีกนะครับ ท่านใดที่เอาไปซื้อไปก็สะดวกในการใช้นะครับ ได้กระจกไฟฟ้าพร้อมเลย สำหรับที่ร้านเนี่ยมีตอนเดียวเกือบทุกปีเลย เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถตู้ทึบตอนเดียวหรือมองหารถหัวเดียวนะครับ พี่อุ้ยแนะนำได้เลย เข้ามาดูได้ไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็สินค้าทุกคันตอบโจทย์หมดนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงตู้ทึบตอนเดียว นึกถึงราชประดิษฐ์ออโต้นะครับ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี ถนนนิมิตรใหม่นะครับ สวัสดีครับ